ปิดท้ายกันที่พรรคเพื่อไทยนะครับที่ยื่นเรื่องต่อปปช.เพื่อขอให้พิจารณาให้นายวิชามหาคุณถอนตัวจากองค์คณะพิจารณาคดีโครงการจำนำข้าวเพราะว่ามีพฤติกรรมที่เอ็นเอียงไม่เป็นกลางครับ นายชวลิตวิชยสุทธิ์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครและนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อคัดค้านการที่นายวิชามหาคุณกรรมการปปช.เป็นส่วนหนึ่งขององค์คณะไต่สวนคดีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เนื่องจากนายวิชามีการกระทำที่เอ็นเอียงไม่เป็นกลางอย่างชัดเจนเพราะเคยไปร่วมบรรยายพิเศษกล่าวสรรเสริญความพยายามเคลื่อนไหวล้มล้างรัฐบาลของม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณและได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้นายวิชาและคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาตนเองในการไต่สวนครั้งนี้
ปี 56 นะครับ ช่วงปลายๆผมก็มาติดตาม ยังไม่ไปรู้เป็นภายถึงไหนเลยครับ ในโครงการประกันรายได้โอนส่วนต่าง แต่โครงการจำนำข้าวทั้งที่อยู่ระหว่างการดำเนินการโครงการ ข้าวก็ยังไม่ได้ขายออกไปมากมายนะกลับมากล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ว่าทุจริตคอร์รัปชัน พี่น้องสื่อมวลชนดูนะครับว่าเงื่อนเวลาของสองนโยบายเนี่ย นะครับ โครงการรายได้โอนส่วนต่างเนี่ยจบสิ้นไปแล้ว แต่การทุจริตตรงนั้นเนี่ยนะครับยังไม่รู้
นายชวลิตยังได้ตั้งข้อสังเกตต่อการที่ปปช.ไม่ยอมดำเนินการใดๆต่อกรณีการทุจริตการระบายข้าวในโครงการรับประกันราคาข้าวสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งพรรคเพื่อไทยเคยยื่นเรื่องต่อปปช.มาตั้งแต่ปี 2552 แต่กลับไม่มีการเร่งรัดใดๆแต่กลับมาเร่งรัดต่อโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จแทนจึงเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าคณะกรรมการปปช.กำลังทำหน้าที่อย่างเป็นกลางหรือไม่